สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกๆคน เรามาเจอกันในรายวิชานาฏศิลป์อีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับการแสดงใด เราไปชมตัวอย่างกันนะคะ
ชิชะ ไอ้ไม้กาลีฤดีโหด ตัวเจ้านี้มีโทษถึงวางวาย
ชื่อเพราะเสียจริง งั้นพี่เรียกว่าแม่พิมพ์นะ
ข้าชื่อช้าง ข้าเป็นเพื่อนกับเองด้วยนะ
จากเมื่อสักครู่ที่คุณครูให้นักเรียนดูไปนั้น นักเรียนพอจะเดาออกไหมคะว่าครูจะสอนเรื่องอะไร คุณครูขอเฉลยนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูจะให้นักเรียนได้รู้จักกับการแสดงโขนและการแสดงละคร โขน คือนาฏศิลป์ชั้นสูงของไทย เป็นการแสดงท่ารำ ท่าเต้น ออกท่าทางให้เข้ากับตัวละครและดนตรี ผู้แสดงจะต้องสวมหัวโขนและแต่งกายตามลักษณะตัวละคร เช่น การแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์เป็นต้น การแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ประกอบด้วยตัวละครหลักดังนี้ ตัวพระ ตัวนาง ตัวยักษ์ และตัวลิง ต่อมาเรามารู้จักกับการแสดงละครกันนะคะ ละครคือการแสดงที่ผูกเรื่องราว สร้างสรรค์เพื่อความสนุกสนานตามธรรมชาติ แสดงถึงวัฒนธรรมและสังคม ยกตัวอย่างเช่น ละครเรื่องสังทอง ละครเรื่องอิเหนา ละครเรื่องไกรทอง ละครเรื่องขุนช้างขุนแผน เป็นต้นค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นักเรียนรู้จักโขนและละครเพิ่มขึ้นไหมคะ เมื่อนักเรียนได้รู้จักโขนและละคร ซึ่งเป็นการแสดงนาฏศิลป์ไทย คุณครูก็อยากให้นักเรียนช่วยกันอนุรักษ์ โดยการชื่นชม รักษา สืบทอดการแสดงเหล่านี้ไม่ให้ห่างหายไปจากสังคมไทย เพราะการแสดงเหล่านี้ถือเป็นศิลปะวัฒนธรรมของชาติ ที่เราควรรักษาไว้ไปอีกนานเท่านานนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ